ซึ่งสังคมน่ากลัวมากเลยใช่ไหม
ก็เดินมาวันแรกก็นี่ค่ะ ชนนี้เลย
รับน้องเลยเหรอ
รับน้อง
ไอ้วินนี่เขาไม่ธรรมดาเว้ย จริงๆ ทั้งในจอและนอกจอนะฮะเจอรับน้องเลยดิ
เมามาก
อ่ะแล้วจีนละจีนเราเป็นยังไง character เรื่องนี้
แรกๆนี่เขาเราต้อง support เขาใช่ปะเดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวทุกคนจะเริ่มเห็นแล้วว่าเนี่ย support ดาวอืมจริงก็รับบทเป็นดาวนะคะ ก็เล่นเป็นตัวเอง
ครับ
ไม่ใช่ก็แก้ให้หน่อย
อ้าวนึกว่าเล่นเป็นตัวเองจริงๆเราก็ตอนนั้นเป็นคนดีอยู่ ตอนนี้เป็นคนดีอยู่คนดูสอง อี พี แรกอ่ะ
อุ๊ยคนรู้หมดเลยว่าอาจจะไม่ดี
เออ
ว้าย
ไม่เขาเขาน่าสงสาร
เพราะว่ารับบทเป็น น่าสงสารคือถ้าทุกคนได้ดู
เออ เออ
อี พี หนึ่งกับสองนี้ก็จะได้
ครับ
เริ่มเกริ่นเรื่องราวของเอ่อ story เรื่องทางบ้านของดาว
ครอบครัว
ว่าอืมสถาบันครอบครัวของดาวไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อ่า
จะมีความสั่นคลอนทางใจเยอะมากพอสมควรอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่ก็จะยังไม่ได้แสดงในในแง่มุมของทางอารมณ์มากมาย อาจจะเห็นที่มาที่ไปว่าดาวเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะยังไม่ได้เห็นว่าผลกระทบจากสิ่งที่ดาวเจอทั้งหมดตั้งแต่เด็กยันโต
ครับ ครับ
อาจจะยังไม่ได้เห็น แต่ก็ต้องติดตาม
อ่า
อี พี ถัดไป
เอาจริงถ้าวัดกันสามเพื่อนรักอะจีนน่าจะดราม่าสุดเลยป่ะ
ค่อนข้างที่จะดราม่าสุด
เออซึ่งคุณแม่ก็คือคุณวานเนซ่าบีเวอร์
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูอ่ะแล้วพิงพลอยแล้วพิงพลอยบทบาทพิงพลอยเป็นยังไงน้องปูเป้
character ใช่ไหมคะ
อ่ะ character
ก็คือเป็นคนที่สวยและรวยมาก
เออ เอาดิ
ใช่สายปะทะ
เออ
สายปะทะส่วนพวกเราก็จะเป็นสาย support support ก็คือไม่ได้ห้ามนะคะ
ครับ
เข้าไปช่วย
อ่า
ใช่
หรอไม่ห้ามเลย
ไม่ห้ามยุคสมัยนี้แล้ว
เออ
เราก็ต้องมีพรรคพวก
ลุมตบอย่างตอนเมื่อคืนเมื่อคืน
ลุมได้ลุม
นี่ไง ปะทะกับวินนี่
ใช่
เอาจริงแอบใจร้ายเนาะเขามาคนเดียวเนาะ
เออ เออ เออเออ
แต่หยุมแบบสามรุมหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
แต่เพื่อนไงเพื่อนรัก เพื่อนรักจริงๆ ไม่งั้นจะได้ขึ้นโปสเตอร์พร้อมกันสามคนนะคะ
เออใช่ไหม
ต้องรักกันขนาดไหน
tag team กันหยุ่มเลย
ก็ต้องอยู่ไม่หรอกเราห้ามไม่ได้
เออเออ
เพราะว่าเย็นนี้เขาตัวแรง
ครับ
เขาตัวแรงมาก
ใช่
ไหมล่ะนะฮะตอนรักก็รักกันมากแหละทุกคนแต่ตอนทะเลาะกันเนี่ยสิเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าเคมีแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะร่วมงานกับพี่ธันวาเป็นยังไงบ้างปูเป้เนี่ยร่วมงานเรื่องที่เท่าไหร่ละ
อืม
เรื่องที่สองค่ะ
เรื่องที่สองแล้วอ่ะเป็นยังไงเมาส์สิ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือ
อ้าวคุณรอนขำดังอ๋อพี่รอนกำกับป้าเรื่องแรกที่เขาเล่นด้วยกันอ่ะ
ใช่ค่ะ พี่รอนกำกับเรื่องแรก
เรื่องอะไร
เรื่องคุณหนูเรือเล็กค่ะ
คุณหนู เล็กเออเรื่องนั้นปูเป้เป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรกเลย
ค่ะ
โดนรับน้อง
ใช่ <laughs> ก็เคยร่วมงานแบบไหน ปัจจุบันที่ได้ร่วมงานมาก็เหมือนเดิมค่ะพี่เขา
อ่า
พี่เขารักษามาตรฐานในการแบบว่าดูแลน้อง
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกคน
ๆ เรื่องที่ดี
เออ
พี่รอนขำดังมาก
เออพี่รอนขำดังเกินอ่ะเออเออ
ใช่ค่ะก็เขาก็อยากจะบอกเขาเหมือนเดิมแล้วก็อ่าซีนไหนที่แบบเอ่อยังไม่ค่อยลงล็อกกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เขาก็ดีตรงที่เขาเป็นคนเปิดอกพูดตรงๆว่า
ครับครับ ครับ
เอ่ออยากได้แบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เป็นเป็นการที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเปิดใจที่จะจูนกัน
อ่า
ใช่
ครับ
ก็ประมาณนั้นอ่าหนูมีพยานอยู่ด้วย
อ่าใช่ไหมฮะครับครับใช่ครับเห็นด้วยเลยเขาเป็น feel ทำการบ้านเนาะแล้วเขาจะคิดว่าฉากนี้ควรจะเล่นยังไงตัวละครตัวนี้ไปทิศทางไหน
ใช่ใช่ ประมาณนั้น
เขาจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบทแบบเยอะมากๆอ่ะสำหรับธันวาใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ อาจารย์ทัน
อาจารย์ทันเออตอนนี้เป็นอาจารย์ในมุมของพระแล้วพระเครื่องว่าไป
ใช่
<laughs> นะฮะแต่เรื่องนี้อย่างที่บอกว่ามีนักแสดงเยอะมากเดี๋ยวเราเชิญอีกสองท่านนะครับมาพูดคุยกันครับผมต้อนรับวินนี่ผิวทองและดีมปุณฤกษ์ครับมาเลยครับนี่แหละสาวแซ่บสาวแซ่บอีกคนนึงนะฮะกระโปรงคืบเดียวเมื่อวานฉันดูอยู่เธอเดี๋ยวนี้เด็กมหาลัย Gen Z เขาก็ใส่แบบคืบเดียวเหรอไปมหาลัยอ่ะ
อยากลองใส่ค่ะ
ค่ะ
เอออยากใส่บ้างเออไม่ใช่สิยังไงอะวินนี่แซ่บสุดๆเลยปะ
กระโปรงเหรอคะ
เออกระโปรงอะค่ะ
ก็ตามสไตล์ character ค่ะ
เออ
แต่จริงๆกระโปรงหนูสั้นไม่เท่าของพี่พีคนะ
หรอเออยายพีคก็แซ่บมากตอนนี้พี่บี search แล้วนะฮะตอนเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น อ๋อไม่ใช่ครับแซวเล่น <laughs> นะมันแซ่บขนาดไหนตัวละครหนูอะพูดสิ
โหหนูหนูไม่คิดว่าหนูจะเล่นอะไรขนาดนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องแรกค่ะที่บทมันเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่ามันหนักมันหนักมากๆแล้วก็แซ่บมากๆเลยค่ะ
เออนะมันจะไม่เหมือนเวอร์ชันเดิมๆที่ทุกคนเคยดูนี่บอกอย่างนี้ดีกว่าเพราะพี่ต่อกับทีมงานมีให้มันปรับให้เข้ากับยุคด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแต่ละตัวละครมันจะมีบทบาทมีปมของตัวเองถูกไหมเออและน้องดีมล่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับละครเรื่องนี้ครับ
<laughs>
ครับเรื่องนี้ดิมรับบทเป็นมาร์ค
ครับ
ส่วนใหญ่เราคือเรื่องนี้เขามีความตึงเครียดดราม่าอยู่แล้วผมผมก็แบบเป็น feel หมาเด็กอะ feel หมาเด็กแบบมาอ้อนๆอะไรเงี้ยผมจะ
อ่า
จีบพี่อ้อม
feel หมาเด็กพี่อ้อมคือพี่ปูเป้
ใช่ ใช่พี่ปูเป้แล้วก็ผมผมเป็นน้องชายของพี่พลอยพี่มิ้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมอยากให้ติดตามละครเรื่องนี้เพราะแต่ละ
เออ ครับ
อี พี เนี่ยคือทุกตัวละครเขาจะเติบโตไปเรื่อยๆครับผม
นี่หมาเด็กหมาเด็กคนนี้เป็นไงซื้อไหม
เอ่อ
เฮ้ยอย่าลังเลดิอย่าลังเล
เออ
ซื้อค่ะซื้อค่ะ
เออเนี่ยเขาปาดกันแล้วเนี่ยมัวแต่ท้าเป้
เขาเขารีบซื้อไม่เราก็ไม่ต้องซื้อเขาก็มาหา
เออ
เฮ้ย
เพราะเรามีอาหารเยอะ
แปลกๆฟังแล้ว
เด็กมันกำลังโตเหรอ
มันกำลังโต
เออ นะเล่นกับน้องดีมเป็นไงน้องดีมน่ารักมากเลยฉากเมื่อวานที่เออรอเอาดอกไม้ไปให้ที่สนามบินน่ะ
น่ารักน่ารักเสมอเลยค่ะเวลาเขาเข้าฉาก
เออเออเออ
แบบฉากไหนเนี่ยเขาจะมีสีสันให้ตลอด
ใช่ไหมเขาจะเติม
ใช่ ใช่ค่ะมันจะมีซีนหนึ่งด้วยที่แบบว่าโอ้
เออ
spoil ไม่ได้แต่ว่าตัวจริงดีมเกือบคอหักเลยอะ
ฮะ
อ๋อ
ใช่
คอหักเลยเหรอ
เกือบคอหักเลย
ใช่ ตกหลุมรักคอหักไปเลย
นี
โอ้ต้องร่อดูค่ะว่าเป็นฉากไหน
จริงๆสองคนนี้แบบฉีก
เออ
character เยอะมากพอสมควรเลยนะ
ครับ
แต่อาจจะยัง spoil ไม่ได้
เออเออเออ
ยังมีอะไรใหม่ๆ อะไร
ใช่
พร้อมเสิร์ฟ
ใหม่ๆมาก
สองคนนี้เขาแบบเสิร์ฟพีกอะ
เหรอ
ๆ ตัวตึงอยู่เหมือนกัน
ใช่
ไว้ใจใครไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ยังไงอะวินนี่มันยังไงอะ
พูดไม่ได้เหรอคะ
มันห้าม spoil เนาะแต่เป็นว่าต้องรอดูนะฮะ
อืมแต่ ค่ะคือเดี๋ยวมันจะหักมุมบ่อยมากเยอะมากก็ต้องรอดูอีกทีค่ะแต่ว่าหนูรับรองเลยว่า
อ่าอ่า
อะไรที่นึกไม่ออกกุหลาบเล่นไฟจะมีให้คุณเห็น
นะ
ทุกคนจะฮ่าอย่างนี้เลย จริงไหมครับพี่ต่อครับในฐานะผู้กำกับ พี่ต่อกลับมาก่อน
อ่า อ่าครับ
กลับมาก่อน
กับกำลังกำลังนึกถึงสิ่งที่ปูเป้พูด
เข้าไป
จริงๆมันก็ไม่เป็นความลับเท่าไหร่นะ
ครับ
คะ
ก็พูดได้นะ
อันไหนคะ
เนี่ยกับเขาอะกับคนเนี้ยกับหมากับหมากับหมา
กับหมากับน้องเพื่อนน้องเพื่อน
กับมาร์คอ๋อ
จริงๆมันเป็นฉากที่ปูเป้อ่ะผมเล่าให้เป็นแบบจะได้รอติดตามฉาก
อ่าอ่า
ได้ได้
จะได้รอติดตามฉาก
นี่มาฟังมาฟังฉากอะไรพี่
มันคือมีฉากหนึ่งแล้วเขาต้องเล่นคู่กัน แล้วมันเป็นฉากอารมณ์ แล้วเขาเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ได้ที
อ่า ครับ
แล้วอาซีบอกเป้ตบเลยจริงไหม
อ่าตบจริง
คอหักนะครับ
ใช่
มันมันมีอุบิเหตุนิดหน่อยค่ะแต่แทบกราบดีมแบบแบบเป็นคนแรกในชีวิตเลยที่แบบโดนฝ่ามืออรหันต์ของปูเป้แบบเต็มเต็มอะไรอย่างเงี้
ใช่ครับ
ใช่ตอนตอน
ยใช่มันมันเรารู้สึกผิดมากจนถึงทุกวันนี้ใช่ค่ะ
เอ่อ เออผมผมไม่บอกว่าฉากไหนต้องรอดูแต่
ครับ
ใช่ค่ะ
น้ำตามาทันทีเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่สงสารดีมากใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นแบบเพิ่งผ่าฟันคุดเสร็จ
โอ้โห
จริงๆ
กำลังปูดเลยปะ
ได้กำลังบวมเข้าที่พอดีเข้า
ใช่
เรียบร้อยเลยแต่ต้องรอดูครับรอดู
อ่า นี่แหละนะคือที่ทะเลาะกันจริง
โทษนะ เขาขอโทษกันแล้วนะ
ขอโทษตรงนี้เลยเหรอ โอเค อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นฉากไหนนะครับ แต่บอกเลยว่าสนุกแน่นอนแล้วเข้มข้นทุก อี พี นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ผมฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ เริ่มจากปูเป้ก่อนเลยครับ
ค่ะก็ฝากติดตามกุหลาบเล่นไฟด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกๆตัวละครมี character ที่ชัดเจนเป็นของตัวเองมากแล้วก็มีเหตุผลถูกเลี้ยงดูมาในรูปแบบต่างๆของครอบครัวที่ต่างออกไปแล้วก็ผลกระทบเนี่ยก็จะได้เห็นในเรียงตัวของตัวละครไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าเข้มข้นมากค่ะ
นี่จีนครับ
คือถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ทุกคนอาจจะได้เห็นผลผลิตของการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งในการที่จะเติบโตมาในแต่ละครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะการเลี้ยงดูค่อนข้างที่จะสำคัญผลผลิตก็จะออกมาแตกต่างกันมากๆโตมาจะเป็นยังไงอะไรยังไงคือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปจากการเลี้ยงดูทั้งหมดเลยอยากจะให้ทางคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะอยากจะมีลูกอยากจะมีอะไรอาจจะต้องมาลองดูเรื่องนี้กันสักนิดดูไปเพลินๆอาจจะ
ครับ
relate กับชีวิตจริงได้เพราะเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องสถาบันครอบครัวก็ฝากด้วยนะคะกุหลาบเล่นไฟค่ะ
ครับ เลิศวินนี่จ๋า
ค่ะ โหจริงๆพี่เขาก็พูดกันหมดแล้ว
อ้าว
หนูก็คือถ้าถ้าพูดก็เหมือนที่พี่ๆเขาพูดกันเลยค่ะ แต่ว่าหลักๆคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันจะมีผลที่มันตามมาเสมอ ก็อยากจะให้ดูว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ได้เรียนรู้ไปกับพวกเราเหมือนกันเนี้ยค่ะ แต่หนูรับรองเลยว่าละครเรื่องนี้ไม่ได้แค่สนุกไม่ได้เชื่อเฉือนอย่างเดียว แต่ว่าเป็นละครที่สอนอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยเหมือนกัน ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
แจ๋วมากนะครับน้องดิมครับ
ครับผม ของผมก็อาจจะพูดเสริมนิดหน่อย ก็อย่างที่ทุกคนพูดมาว่าแต่ละตัวละครเขาถูกเลี้ยงดูแล้วก็โตมายังไง สุดท้ายแล้วเขามี point point เดียว แต่ว่าอยากให้ดูว่าระหว่างทางที่เขาเจออุปสรรคหรือ experience ต่างๆอะไรเงี้ยว่ามันทำให้ตัวละครโตโตขึ้นแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
ครับ นี่ experience แปลว่าอะไรปูเป้ ประสบการณ์ประสบการณ์ ผสมเหลวเลยเดี๋ยวปูเป้คิดไม่ทัน <laughs> ฉันพูดให้เลยนะจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ความเข้มข้นนะฮะที่หน้าจอช่อง เจ็ด HD แน่นอน พี่ต่อครับ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนหน่อยครับผมสำหรับละครเรื่องนี้ครับ
ครับก็ จริงๆละครทุกเรื่องผมก็บอกว่าการเขาเคยมีคำพูดที่ผมเคยได้ยินบอกว่าดูละครก็เหมือนดูตัวเรานะจริงๆมันมีชีวิตจริงของคนอยู่ในนั้นโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับเอ่ออย่างที่ผมบอกในแรกมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่ผู้หญิงแย่งผู้ชายนั้นถ้าอยากดูความแซ่บอ่ะคุณได้ความแซ่บถ้าอยากคุณได้อะไรที่มากกว่านั้นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของชีวิตในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนผมว่ามันละครเรื่องนี้มันค่อนข้างจะตอบในหลายๆมุมมันเหมือนมันเหมือนชีวิตจริงของคนนะครับ
ครับ
ในละครทุกเรื่องขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
อ่ะ ฝากด้วยนะครับผมปรบมือให้กับทีมกุหลาบเล่นไฟครับนะฮะ